ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองนะคะของ ไอ บี Business Solution ค่ะ เช่นเคยวันนี้คุณผู้ชมร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดสามสี่ห้า นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมายนโฉมเรื่องของพันธบัตรนะคะชนิด ยี่สิบ บาทใหม่กันดีกว่าค่ะจะเริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรเห็นเขาบอกว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีป้องกันการปลอมแปลงมาใช้ด้วยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของนางทองอุไรลิ้มปิติเป็นรองผู้ว่าการด้านบริหารธนาคารแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะนำธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาทแบบใหม่ออกใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะธนบัตรรุ่นใหม่นี้เนี่ยได้รับการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้มีรูปลักษณ์ที่สวยงามทันสมัยแล้วก็มีความเป็นสากลมากขึ้นด้วยรวมทั้งนำเอาเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงแบบใหม่มาใช้เพื่อให้ประชาชนผู้มีความบกพร่องทางสายตารวมทั้งการตรวจสอบด้วยเครื่องจักรนับคัดธนบัตรแล้วก็เครื่องรับธนบัตรอัตโนมัติสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะคะโดยลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายส่วนทีเดียวส่วนแรกค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นส่วนลายน้ำค่ะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันแล้วก็ลายน้ำตัวเลขไทย ยี่สิบ จะมีความโปร่งแสงพิเศษนะคะมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อส่องดูกับแสงสว่าง สอง คือบริเวณแถบสีเขียวนะคะที่ฝังเอาไว้ในเนื้อกระดาษธนบัตรตามแนวยืนปรากฏให้เห็นเป็นระยะที่ด้านหลังธนบัตรสามารถที่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงแดงเมื่อเปลี่ยนมุมมองได้นะคะสามคือบริเวณภาพซ้อนทับค่ะตัวเลข ยี่สิบ พิมพ์แยกไว้บนด้านหน้าและด้านหลังทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายกธนบัตรส่องดูนะคะกับแสงสว่างจะเห็นเป็นตัวเลข ยี่สิบ ที่สมบูรณ์ สี่ คือลายพิมพ์นูนนะคะที่ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขแจ้งราคา ถ้าเกิดว่ามีการใช้ปลายนิ้วลูบสัมผัสบริเวณลายพิมพ์นูนนี้นะคะจะรู้สึกสะดุดในทันทีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมีสัญลักษณ์สำหรับผู้ที่บกพร่องทางสายตาเป็นรูปดอกไม้สีเขียวเข้มในแนวตั้งสองดอกมาจากตัวเลขสองในอักษรเบรลนะคะธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบใหม่นี้ คุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากได้ก็ความจริงแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มใช้ หนึ่ง เมษายนแต่ว่าไปแลกกันได้นะคะที่สาขาธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศ สำหรับธนบัตรแบบที่ใช้ในปัจจุบัน รวมทั้งแบบที่ใช้ก่อนหน้านี้ก็ยังคงใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายต่อไปนะคะเดี๋ยวจะแปลกใจกันว่าเอ๊ะอันนี้เริ่มใช้แล้วนะคะก็เดี๋ยววันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะจะได้ใช้แบบใหม่นะคะก็เป็นชนิดยี่สิบบาทนะคะสวยงามทีเดียวค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้ทางปลัดกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะผลปรากฏว่าลดลง ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ทางด้านของคุณวัชรีวิมุกตายนปลัดกระทรวงพาณิชย์ระบุนะคะว่าตัวเลขการส่งออกเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มีมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐลดลง ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วส่วนเรื่องของการนำเข้าในกุมภาพันธ์นี้ค่ะมีมูลค่า หนึ่งจุดเก้าห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วก็ทำให้ไทยขาดดุลการค้าประมาณ หนึ่งจุดห้าหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สองเดือนแรกของปีนี้ก็คือมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยมูลค่าส่งออกโต สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการนำเข้าโต ยี่สิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ขาดดุลการค้า เจ็ดพันสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะปัจจัยที่ส่งผลต่อการส่งออกค่ะก็มีเรื่องของนโยบายกระตุ้นการผลิตและการบริโภคภายในประเทศเช่นจีนการปรับโครงสร้างภาษีนำเข้าสินค้าประเภทนมผงทารกอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็มีแนวโน้มการจัดตั้งเขตการค้าเสรีสหรัฐยุโรปก็คาดว่าจะทำให้ จี ดี พี ของทั้งสองประเทศนั้นขยายตัวนะคะส่วนการนำเข้าเดือนกุมภาพันธ์ค่ะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสองเจ็ด หมวดสินค้าที่เพิ่มขึ้นมาก็มีหมวดวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปนะคะเครื่องเพชรพลอยอัญมณีเงินและทองคำเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์หมวดยานพาหนะและอุปกรณ์การขนส่งส่วนหมวดสินค้าที่ลดลงค่ะมีหมวดเชื้อเพลิงน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปหมวดสินค้าทุนเครื่องจักรกลเครื่องจักรไฟฟ้าคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตภัณฑ์เวชกรรมนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีการเปิดเผยจากกระทรวงพาณิชย์ในวันนี้นะคะเอาละค่ะเรื่องของการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะมีการส่งสินค้าประเภทออร์แกนิกไปเจาะตลาดในกลุ่มอาเซียนด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันได้ในมองอาเซียนค่ะนางนันทวรรณ ศกุนตนาครองปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงแนวโน้มการขยายตัวของตลาดสินค้าอินทรีย์ในกลุ่มประเทศอาเซียนว่ามีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากผู้บริโภคกำลังตื่นตัวเรื่องการดูแลสุขภาพดังนั้นการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจึงเป็นโอกาสและความท้าทายสำคัญของประเทศไทยในการที่จะขยายตลาดทั้งในประเทศและอาเซียนให้มากขึ้น โดยกระทรวงได้มีการเตรียมแผนที่จะผลักดันให้ไทยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตและบริการสินค้าอินทรีย์ในภูมิภาคอาเซียนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอินทรีย์ภายในประเทศการสร้างเครือข่ายสินค้าและความร่วมมือด้านเกษตรอินทรีย์ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งในขณะนี้กระทรวงได้กำหนดจัดงาน Organic Natural Expo สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและบริการอินทรีย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพื่อรวบรวมสินค้าบริการอินทรีย์และผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายอย่างครบวงจรในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งการที่จะพัฒนาตลาดสินค้าอินทรีย์ไทยให้แข็งแกร่งและสามารถใช้ประโยชน์จาก เอ อี ซี ได้อย่างมีศักยภาพไทยต้องเปลี่ยนแนวคิดจากการมองอาเซียนเป็นคู่แข่งมาเป็นพันธมิตรทางการค้าระหว่างกันทั้งในแง่การเป็นแหล่งวัตถุดิบและยังเป็นฐานการผลิตที่สำคัญซึ่งจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาช่วยเสริมสร้างโอกาสในด้านการผลิตและการตลาดให้กับสินค้าอินทรีย์ไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะเช่นเคยนะคะวันนี้ก่อนจากไปไปติดตามกันที่เรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภคประจำวันนี้กันบ้างค่ะไปเริ่มกันที่ราคาพืชผักก่อนเลยนะคะตอนนี้พบว่าราคาของมะนาวยังคงแพงอยู่เหมือนกันนะคะลูกละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ผักชีค่ะกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะคะคะน้ากิโลกรัมละยี่สิบบาทเนื้อวัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ไก่ตัวละหกสิบห้าเนื้อหมู หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนข้าวหอมมะลิเหมือนเดิมนะคะกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ขณะที่เรื่องของราคายางพาราค่ะพบว่าวันนี้ลดลงนะคะทั้งยางแผ่นดิบลดลงมาถึงหนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์วันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทสิบแปดสตางค์ส่วนแผ่นยางรมควันชั้นสามนั้นลดลงมาเก้าสิบสตางค์นะคะวันนี้อยู่ที่แปดสิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์น้ำยางสดณโรงงานวันนี้เท่าเดิมกับเมื่อวานนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะส่วนเรื่องของราคาพลังงานค่ะก็พบว่าวันนี้คงเดิมนะคะแก๊สโซฮอล์เก้าห้า สามสิบเก้าบาทสามสตางค์เบนซินเก้าห้า สี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์โซฮอล์เก้าหนึ่ง สามสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์ดีเซลยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ เอ็น จี วี สิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและ แอล พี จี กิโลกรัมละสิบห้าบาทค่ะ นี่เป็นทั้งหมดนะคะในส่วนของความเคลื่อนไหวแวดวงเศรษฐกิจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาเดิม ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ